ล่าสุดนะครับคุณต่อวรภัคก็ได้ประกาศลาออกจากรัฐมนตรีช่วยคลังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็เตรียมฟ้องเอาผิดกับคนที่ใส่ร้ายเขาด้วยนะครับ เขาอ้างว่าเขารู้จักกับนายยิมเลียกนานมาแล้ว แต่ว่าไม่เคยไปทำธุรกรรมอะไรด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าโดนเอาไปใส่ในโปรไฟล์รูปของ BIC Group เนี่ยได้อย่างไรนะครับคำถามครับ คุณมีชื่ออยู่ใน BIC Group เนี่ยมันขึ้นอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยมาตั้งแต่ปีมาโวแล้วครับ แล้วอยู่ๆ BIC Group ก็เพิ่งมาเอาออก คุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่า คุณมีชื่ออยู่ในนั้น แล้วทำไมอยู่ๆคุณถึงมาลาออกจากรัฐมนตรีช่วยคลังครับ คุณกลัวโดนคณะกรรมาธิการตรวจสอบหรือเปล่าเลยรีบชิงลาออกก่อน อีกข้อหนึ่งครับ ก็คือว่าพวกสแกมเมอร์นะครับ เมื่อธุรกิจมันใหญ่เนี่ย มันก็ต้องโอนเงินผ่องเงินได้ถูกไหมครับ ฉะนั้น banking เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ พวกสแกมเมอร์เนี่ยมันต้องการคนจากอุตสาหกรรมของแบงค์เนี่ยไปช่วยครับ คุณก็ไปลองคิดเอาเองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงคุณต่อวรภัคนะครับผมพูดถึงรวมๆครับ เอาเป็นว่าคุณต่อวรภัคก็ได้ลาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมของรัฐบาลหนูเทาไม่ให้มันเทาไปมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าท่านเป็นรัฐมนตรีมาเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่ายังไงท่านก็ต้องโดนตรวจสอบแน่นอนครับ
มีข้อคิดครับทำไมนายอนุทินรู้ทั้งรู้ว่าประชุม เจ บี ซี มีความสุ่มเสี่ยง แม่ทัพกุ้งเองก็พูดว่าคุยกับเขมรไม่รู้เรื่องหรอกไม่ต้องไปประชุม เจ บี ซี แต่ก็ยังเสือกส่งนายประสาทไปประชุม เจ บี ซี เบื้องลึกมันเป็นแบบนี้ครับไม่ประชุมเนี่ยโดนในฮุนเซนมันแฉครับเพราะอะไรครับฮุนเซนมันกำข้อมูลของนักการเมืองไทยข้าราชการผู้ใหญ่ไทยพ่อค้าไทยที่ลงทุนในเขมรเอี่ยวกับสแกมเมอร์ไว้หมดครับตอนนี้ใครไม่เดินตามเกมฮุนเซนกลัวจะโดนแฉในนาที final ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าไอ้รัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยเป็นภูมิใจเทาหรือเปล่าอนุทินเนี่ยเป็นอนุเทาหรือเปล่าอ้อยังมีกรณีของตึกซิโนไทยอีกนะครับที่บอกว่ามีบริษัท Prince Group เนี่ยเคยไปเช่าอยู่ครับถึงแม้จะมีการออกมาแก้ข่าวครับแล้วก็ส่งผลไปถึงลูกนายเนวินอีกครับนายชัยชนกอีกครับไปปี๊ดกับผู้สื่อข่าวครับเมื่อมีการไปถามถึงเรื่องอธิปไตยครับจากช่วงแรกโอ้เราต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู เสนอตั้งกรรมาธิการขึ้นมาแข็งขันอยากจะได้คะแนนจากคนรักชาติตอนนี้ลูกเนวินเองก็กระโดดหนีครับผมจะบอกให้นะครับคุณชัยชนกคุณเนวินครับคุณพลาดในการที่จะสร้างวีรบุรุษจากกรณีนี้ไปแล้วแล้วทำไมพวกคุณพลาดรู้ไหมก็เพราะผลประโยชน์ไงถามว่าทำไมคนอย่างผมคนอย่างประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ข้าราชการทหารตำรวจกระทรวงต่างประเทศนักการเมืองมันพร้อมจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ผมไม่ได้มีผลประโยชน์ลุ่มชายแดนผมนึกถึงอธิปไตยไทยเป็นหลักไอ้พวกที่มันพยายามดึงเรื่องให้มันค้างอยู่เนี่ยในฝั่งการเมืองมีใครเป็นหุ้นกับสแกมเมอร์อยู่หรือเปล่าในฝั่งทหารมีใครได้ผลประโยชน์จากด่านเถื่อนรับส่วยจากด่านเถื่อน การขนของเถื่อนเข้าผู้ใหญ่ในกองทัพเนี่ยปีละแปดร้อยล้านเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่จริงหรือเปล่าในส่วนของพี่มาร์คอภิสิทธิ์กระทรวงต่างประเทศคุณกลัวหรือว่ายกเลิกแล้วคุณจะเสียหน้าหรือว่าโดนเอาผิดย้อนหลังเนี่ยมันใช่หรือเปล่านี่ไงมันสันหลังหว่ากันหมดไงแล้วผมจะบอกให้นะไอ้ผลประโยชน์ชายแดนที่มันเข้าผู้ใหญ่ปีละแปดร้อยล้านเนี่ยไปแหกตาดูดิว่าปีปีเนี่ยสแกมเมอร์เขมรเนี่ยแม่งทำเงินได้เป็นหลักแสนล้าน ไอ้แปดร้อยล้านของคุณเนี่ยแม่งยังไม่ถึงหนึ่งในร้อยเลยก็เท่ากับว่าตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราอะแม่งกินเศษกระดูกหมาของเขมรอยู่อายกันบ้างไหม